ขอให้หมู่ที่หนึ่งได้เสนอชื่อเลยใครเหมาะสมที่จะเป็นประธานเชิญครับ
ผมนายทวีบุญเกิดขอเสนอสมบัติสุโธเป็นประธานครับ
สมบัติสุดโทคนไหน ขอผู้รับรองด้วยครับ สมบัติ สลาสิทธิ์ ไอ้คนเก่า เอาสมบัติเขาสลาสิทธิ์ อ่าสลาสิทธิ์แล้วเอาเสนอใคร
นายบุญศรีอินทสอนค่ะ
อ่าสมบัติเสนอต่อนายบุญศิลป์ อ่าขอผู้รับรองด้วย ขอผู้รับรอง อ่าเอามือลงครับ ตอนนี้เหลือบุญศิลป์คนเดียวนะ มีเสนอบุญศิลป์คนเดียวนะครับ มีใครจะเสนอเพิ่มไหมครับ ผมจะนับนะครับหนึ่ง สอง สาม ถือว่าไม่มีนะครับถ้าไม่มีขอมตินะครับใครเห็นว่าคุณบุญศิลป์สนมีความเหมาะสมที่จะเป็นประธานหมู่ที่หนึ่งยกมือครับ เจ้าของยกบ่ เจ้าของยกบ่ ปฏิเสธบ่ได้แล้ว อ้าวใครไม่เห็นด้วยยกมือครับใครไม่เห็นด้วย โอ้ เสียงเดียว มีอยู่เสียงเดียวถือว่า ไม่ผ่านนะครับนะ เป็นมติของหมู่ที่หนึ่งนะครับคุณศิลป์ได้เป็นประธานนะครับหมู่ที่สองเชิญเสนอชื่อครับ
ฉันนางอมรบุญโตขอเสนอนายพรชัยพิมพากุลค่ะ
เสนอพรชัยคนไหนครับ อ่าพรชัยขอผู้รับรองครับ เอามือลงครับ ใครจะเสนอเพิ่มไหมครับ ผมจะนับหนึ่ง สอง สามไม่มีใครเสนอชื่อเพิ่มนะถ้าไม่มีขอมติเลยอ่ายกมืออีกครั้งหนึ่ง ใครเห็นด้วยยกมือครับ เจ้าของยกวะ เอามือลงครับ ใครไม่เห็นด้วยยกมือ บ่มีเนาะ ยกนะครับหมู่สอง เอา <laughs> เอามือลงครับใครไม่เห็นด้วยใครไม่เลือกยกมือ บ่มีครับ ใครที่เห็นสมควรนะครับในสมาชิกสิบสามท่านเนี่ย หนึ่ง ให้เหลือหนึ่งคนที่จะเป็นตัวแทนประธานตำบลเชิญครับ เชิญครับ
ดิฉันนางเปลี่ยนหอมแก้วประธานอสมหมู่หกขอเสนอนางสายชนสาธิประจันหมู่สิบเอ็ดค่ะเป็นประธานตำบล
เสนอคุณสายชนขอผู้รับรองหน่อย รับรองซื่อๆเลยเนี่ย ว่าท่านได้เลือก อ่าโอเคครับรับรองหมดเลย เอ้า ตอนนี้มีหนึ่งคนเนาะมีใครจะเสนอเพิ่ม จากสายชนไหมครับ ผมจะนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่มีถือว่ามีเสนอเพียงคนเดียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่มีใครเสนอเพิ่มก็เป็นนั้นว่ามีผู้ถูกเสนอชื่อเพียงคนเดียว นะครับ ก็จะขอมติต่อเลยนะครับจากสิบสามท่าน ใครเห็นสมควรนะครับเห็นว่าคุณสายชนทิพจันทร์มีความเหมาะสมที่จะเป็นประธานอสมตำบลกลันทาครับยกมือครับ เจ้าของยกว่าล่ะ เออยกอยู่เนาะ เป็นเอกฉันท์นะครับอ้าวแล้วพี่น้องที่นั่งอยู่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมีใครเห็นด้วยยกมือครับ เอา คุณละสองมือก็มีมาเนี่ย เอายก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  มีใครไม่เห็นด้วยยกมือ ผมมี ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานอสมในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญพี่สายชนนะครับพบปะกับพี่น้องนิดหนึ่งเพื่อขอบคุณเนาะ เดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้ก่อนทั้งทั้งหมด
กลันทาทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะนางสาวสายชนสาธิตจันทร์ได้รับเกียรติจากพี่น้องอสมนะคะทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนนะคะได้เป็นประธานตำบลนะคะจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสมกับที่พ่อแม่พี่น้องไว้วางใจนะคะขอบคุณค่ะ